สวัสดีค่ะ ชาวเพจไบโอ Lo Thi เนาะ วันนี้จะมาอัปเดตถั่วจากต้นเล็กๆอะค่ะที่เราปลูกไป เนื่องจากว่าใบถั่วเขาปกคลุมดินมากเลย มดก็เยอะมากๆ เพลี้ยก็มาตามมดเนาะ เอ่อ ตอนนี้เป็นช่วง กลางๆเดือนตุลากำลังจะเข้าหน้าหนาว อากาศก็จะเป็นแบบ แห้งๆ มดก็จะชอบมาเพราะว่า เวลาเรารดน้ำมันก็จะมีความชื้นนิดนึง พอเวลาผ่านไปสักพักนึงเขาก็จะเป็นแห้งๆเนาะ มดก็จะชอบนักแล ถั่วกับเพลี้ยเป็นของคู่กันค่ะหน้านี้จะชอบมากินมากๆเลย มดก็จะขนเพลี้ยมาขยายเยอะมากมาย เมื่อเช้าก็เพิ่งเอา น้ำส้ม กับ ซันไลเนาะ ซันไลมะนาวเจือจางมาฉีด ไล่ไปสักนิดนึง ก็ มาตรวจตรวจดูก็ดีขึ้นมีนิดนึงไม่ค่อยเยอะเหมือนตอนแรกๆใบเขาปกคลุมมากก็เลยมาเล็มใบออกค่ะ เล็มเราลองมาเล็มใบออกดูว่าเออมันมันจะช่วยได้ไหม จากเซตแรกที่เคยปลูก เราสังเกตว่าเราเล็มใบล่างๆออกแล้วมันก็ช่วยเรื่องของ ใบสนิมได้บ้าง แล้วก็ แมลง ที่มากัดกินใบเนาะ ถามว่าป้องกันได้เลยหมดเลยไหมก็ไม่นะคะ แต่ว่าเขาก็จะทุเลาลง การเล็มใบออกน่าจะเป็นการ ช่วยลดโรคที่เกี่ยวกับใบแล้วก็ ลดแมลง ได้บ้าง เพราะว่าแมลงก็น่าจะมาใบปกคลุมแล้วเขาก็จะชอบอยู่ชื้นๆเนาะ แต่ถ้าเราตัดออก เล็มๆออกอย่างนี้เขาก็จะแลโป่งๆ แมลงน่าจะไม่ค่อยชอบอยู่ แต่ถามว่ามันมีผลกับถั่วไหมเวลาเราตัดใบออก อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเท่าที่สังเกต เราตัดไปช่วงล่างๆออกมันจะเป็นใบที่แก่ แก่เต็มที่แล้วอะไรอย่างนี้ เราก็เหมือนกับเป็นการเล็มๆออกบ้าง ทำความสะอาดบ้าง ก็ไม่ค่อยจะมีผลเท่าไหร่ เขาก็ยัง อออกช่อดอกเหมือนเดิม เขาก็ยังออกช่อดอกเหมือนเดิมนะคะ ออกช่อดอกเหมือนเดิม เดี๋ยวดกหรือไม่ดกเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่เขาจับลูกออกฝักเนาะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ต้องทำอะค่ะ เพราะว่า ถ้าเราไม่เล็มออก เขาก็จะแบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะแบบใบเป็นโรคราสนิม เสร็จแล้วมดก็จะชอบมา แล้วมันก็แลรกๆไม่สะอาด ฝั่งนี้คือเราเล็มออกไปแล้ว เขาก็จะแลสะอาดตา ลดใบลาสนิมได้บ้าง อะนะคะ อันนี้เราก็มาอัปเดตว่าโอเคเราทำอะไรกับถั่วเราบ้าง ตั้งแต่เล็กจนโตเนาะ เราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ แต่อันนี้ไม่ได้การันตีว่าเขาจะได้ผลแบบ ผลผลิต ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรนะคะ เป็นการทดลองของตัวเราเองด้วย เพราะเราก็ อย่างว่าเราเป็นมือใหม่เพิ่งหัดปลูก ก็ต้องลองไปเรื่อยๆเนาะ ลองไปเรื่อยๆ ลองไปพร้อมๆกันกับ ผู้ชมเพจนี่แหละค่ะ เนาะ ฝั่งนี้เป็นลำน้ำพองเนาะ ฝั่งนี้เป็นพันธุ์ เอ่อ เห็นเขาบอกว่าพันธุ์ห่าวดำ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจบกันแค่นี้ก่อน พามาเล็มใบถั่ว เดี๋ยวเสร็จปุ๊บ ต่อไปก็จะมาอัปเดตให้ทีให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มจะจับช่อดอก เริ่มจะมีช่อดอกออกมา อ่า ไม่น่าจะนาน น่าจะเริ่มติดฝักค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้เราลากันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ มาอัปเดตให้ดูว่าทำอะไรกับถั่วบ้างเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ